เร็วทันใจไวท่านชมครับ เสียงปรบมือดังๆสักครั้งแล้ว กราบขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือต้อนรับนี่คือพระเอกดารารับเชิญอีกหนึ่งท่านบทบาทการแสดงของพระเอกคุณงามรำสวยแชมป์พวงมาลัยจากพัทยา พระเอกขวัญใจมหาชนต้นศุภโชติ วันนี้รับบทบาทการแสดงไปในนั้นติดตามชมจากในท้องเรื่อง มนต์รักขี้เหล้า วงดนตรีพิพาทดีมีมาตรฐานต้องอาจารย์วิรศิลป์ระบบแสงสีเสียงอันระดานตามอบหน้าที่กับน้องซันซาว
ไม่ดูลิเกกันแล้วไปดูพี่จองกับพี่คแลงกันแล้ว ไอ้หนุ่มผิวเนียน นักเรียนนอก มิใช่ กระจอก รวยจัด เป็นหนุ่มยุคใหม่ แต่งกาย smart ไม่เคยข้องขัด มองคุณ สุราไม่มั่ว ความชั่วไม่มี สร้างแต่ สิ่งดี สม ดุล ผมเองให้นามว่านิพนธ์ จากพ่อจากแม่ มาตั้งแต่เด็ก มาร่ำเรียนอยู่ ไกลบ้านไกลเมืองนั่นก็คือสหรัฐอเมริกา มีพี่ชายอยู่หนึ่งคนนั่นก็คือพี่พาน พูดถึงพี่พานนะกินแต่เหล้าเมาแต่ยาฉันเห็นตั้งแต่เด็กแล้ว ไม่รู้ว่าตอนนี้ พี่พานน่ะจะเลิกกินเหล้าเมายาหรือยัง จะกลับไปหาแม่ เอาใบประกาศนียบัตร ไปโชว์ไปอวดว่าฉันเนี่ยสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วในเรื่องการเรียน เราเกิดมามีชีวิต ลิขิต ชะตา มีดวงใจที่ไขว่คว้า ไขว่คว้าเอามาสร้างตน เราจะต้องทำดี จะต้องทำดี และมีเหตุผล คนต้องรู้คุณคน จะยากจะจน ก็คนเหมือนกัน
ร้องสุดคำรำสุดแขนครับ นี่คือศิลปะวัฒนธรรมไทย
มีแผ่นดินทินอาศัย อาศัย ร่วมใจ ร่วมมือ เป็นคนไทยไม่ใช่หรือ ไม่ใช่หรือ สร้างสื่อสัมพันธ์ เราจะต้องรักกัน จะต้องรักกัน อย่าหวั่นสิ่งใด ยามเมื่อชาติมีภัยจะขอพี่กาย เป็นราชพลี
นี่คือศิลปะวัฒนธรรมไทยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ กับพระเอกขวัญใจมหาชนต้นศุภโชติ